นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวเด้อจ้า นึ่งข้าวเหนียวกันพี่น้องจ้า หดน้ำก่อน โอเค แล้วก็ใส่ข้าวไปปะเนี่ย ใส่แบบ นึ่งแบบบ้านๆเฮาเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้เตาถ่านเด้อพี่น้องใช้เตาแก๊ส นี่ก็นี้กินกับแจ่วบองกัน นี่ ง่ายดี เศร้าเขาใส่แล้วก็เอาน้ำหดพี่น้องหาดลงไป โอเค อืมซ้ำนี่เลยพี่น้องแล้วไปหนึ่งบัดนี้ ไปเราเละแล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะคะ อืม ไปพี่น้อง เอาใส่หวดใส่หม้อเข้าไป นี่แน่อืม บ่เกินสิบนาทีพี่น้องได้กิน เดี๋ยวเราก็จะไปเอาข้าวเย็นมาใส่ได้ป่ะเนี่ย อืมเอาข้าวเก่าใส่แล้วเรียบร้อยข้าวเย็นมันนอกเขาเอิ้นข้าวเย็นพี่น้องจ้ะ ใส่ไปแล้วก็ปิดฝา ให้มันขึ้นมันหอมเราก็มากลับข้างมันเด้อพี่น้องเด้อ กลับข้างมัน โอเครอสักพักหนึ่งจ้า พี่น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย ร้อน โอ้ โอเคแล้วกลับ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  เขาเอิ้นพริกเขาพี่น้องพริกเขาพริกเขา อือฮึ อ่าแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะมาเอาใส่กระติบแล้วจ้า ใส่ข้าวจ้า สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเทจวกลงนี่เลย ง่ายดี ใส่กะละมังนี่เลยพี่น้อง เพื่อเอาควันมันออก มันจะสิบ่แฉะ นี่บ้านเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ บ้านเฮาเพิ่นก็สิมีกระด้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ล่ะค่ะใส่กะละมังเลยจ้า นี่ เป่าเอาควันมันออกซะ จะใส่กระติบ นี่บ้านนอกเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ต้องเอาควันมันออก เอาอายมันออกเพิ่นว่า เพิ่นใส่กระติบข้าวนี่
แล้วรถจักรยานยนต์ที่ คนขับขี่ที่เป็นชาวต่างชาติบางคนไม่คุ้นชินเส้นทาง แล้วก็บางคนเนี่ยก็
ข้าวติดเพิ่นก็เอาน้ำล้างพี่น้องเอ้ย
เข้าใจว่า เอ่อถึงประเทศเขาเนี่ยสวมหมวกนิรภัยแล้วเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ค่ะ บางประเทศเขาไม่ไม่ได้ขับขี่คนเดียวแต่ว่าเพิ่งมาขับในประเทศไทย เกิดอุบัติเหตุสูงค่ะ ก็เลยทำให้ส่งผลให้เกิดความสูญเสียได้
พอประมาณบ่ได้เอาออกเบิดเด้พี่น้อง
ค่ะ ก็ ด้วยนะคะ อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่าส่วนใหญ่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดในพื้นที่ใกล้กัน
แหน่ใส่กระติบข้าวบัดนี้
คิดว่ามันใกล้ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรแบบนี้ก็เลยอาจจะไม่สวมหมวกนิรภัยก็ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว แต่ก็อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเรื่องของการเคารพกฎจราจรการสวมหมวกนิรภัยเนี่ยเป็นเรื่องหลักจริงๆ
ใส่กระติบก็เอามือเช็ดน้ำจักหน่อยบ่ให้ข้าวติดมือ
และอย่างที่เราเกริ่นกันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจังหวัดภูเก็ตคุณวิทยา
เอ อ โอ้ร้อนตัวนี้
ตัวเลขอุบัติเหตุมันลดลงใช่ไหมคะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาข้อมูลก็พบว่ามีปัจจัยเนี่ยจะลดลงเหมือนกัน เพราะว่ามีความพยายามในการตั้งด่านชุมชนมากขึ้น
ก่อพี่น้องก่อก่อเป็นปัด
ด่านครอบครัวมากขึ้นแต่ไม่แน่ใจปีนี้คงต้องติดตามกันด้วยว่าตัวเลขจะลดหรือเปล่า
นี่จั่งซี้ โอ้ โหร้อน
คุณวิทยาติดตามเรื่องนี้มานานดูและสถานการณ์ในตอนนี้ภาพรวมของประเทศไทย
โอ้
แนวโน้มน่าจะลดลงใช่ไหม
สั่นตึ๊บๆโอ้ได้แล้วพี่น้องโอเคจ้า
ตอนนี้แนวโน้มนะคะมีแนวโน้มลดลงจริงๆนะคะแต่ความรุนแรงมันเพิ่มมากขึ้น แต่หัวใจสำคัญจากงานวิจัยของ
เรียบร้อยแล้วเราก็ได้แล้วข้าว
เนี่ยในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาพบว่าการแก้ปัญหานะคะในเรื่อง
ปิดฝาพี่น้องปิดฝา
การให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในการแก้ปัญหา
โอเคโชคดีร่ำรวยทุกๆคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า
เกิดมากที่สุดดังนั้นเรื่อง